วันนี้เราจะมาสาธิต วิธีการใช้งานเครื่อง อบฆ่าเชื้อ แบบไอน้ำ ยี่ห้อ Sturdy นะครับ รุ่น SA สองสามสอง ดูที่การใช้งานนะครับ เริ่มต้น เราเปิดฝา หม้อนึ่งนะครับ ข้างในจะมีถาด
นี่เป็นตัวถาดนะครับสำหรับใส่อุปกรณ์นะครับ ถ้าต้องการอบนะครับ เราต้องเปิดตรงช่อง รูนะให้รูเปิดนะครับ ทั้งสองด้าน เพื่อไอน้ำจะได้เข้าไป
นำอุปกรณ์ที่ต้องการอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าหรือว่าเป็นอุปกรณ์สเลดใส่ในถาด ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่สำหรับเติมน้ำนะครับ โดยในนี้จะมีขีดบอกว่า ระดับน้ำเติมที่เท่าไหร่นะครับ หลังจากเติมน้ำเราก็ใส่ถาดเข้าไปนะครับ ใส่อุปกรณ์ที่ต้องการอบฆ่าเชื้อ ปิดฝาหม้อนึ่งนะครับ แล้วก็ล็อกให้แน่น
ปิดวาล์วด้านบนเครื่องโดยหมุนตามเข็มนาฬิกา พอจะเริ่มทำงานกดเปิดปุ่ม Power เสร็จแล้วเลือก Select จะมีผ้าและสเตนเลสให้เลือก จากนั้นกด Start
เครื่องจะใช้เวลาในการนึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
เมื่อเครื่องอบเสร็จแรงดันจะตกมาที่เลขศูนย์ จากนั้นกดปุ่ม Power ปิดเครื่อง